ภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถือแผนที่ทรงนั่งพิงรถพระที่นั่งและมีพระราชปฏิสันถานกับพระสกนิกรคนหนึ่งบนสะพานไม้เป็นภาพขณะพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงงานที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ บ้านเจาะบากง ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและไม่มีปรากฏอยู่ในแผนที่ประเทศไทยนับว่าเป็นหนึ่งในอีกหลายๆภาพที่พระสกนิกรชาวไทยพบเห็นและติดตาจากสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ปรากฏตราบเท่าทุกวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อนทันทีที่ได้ยินเสียงรถยนต์ของตำรวจทางหลวงที่นำขบวนเสด็จชาวบ้านละแวกนั้นต่างวิ่งกันออกมารับเสด็จโดยลุงพร้อมหรือนายพร้อมจินนาบุตรขณะนั้นอายุ สี่สิบเจ็ด ปีปัจจุบันเสียชีวิตแล้วได้นั่งรับเสด็จเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นลุงพร้อมจึงได้ทรงรับสั่งให้หยุดรถพระที่นั่งแล้วทรงตรัสถามลุงพร้อมว่าที่นี่ที่ไหนและได้ตรัสถามถึงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ซึ่งลุงพร้อมเป็นผู้ยกมือกราบบังคมทูลและได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้มีการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากงเพื่อให้ครัวเรือนในพื้นที่ได้ใช้แหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรต่อจากนั้นไม่นานการพัฒนาด้านต่างๆก็ตามมาทั้งการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากงโครงการชลประทานมูโนะที่เข้ามาดูแลพื้นที่นาและพื้นที่ทางการเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่บ้านเจาะบากงและพื้นที่โดยรอบของตำบลปูโยะทำให้ครัวเรือนในพื้นที่แห่งนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแม้เวลาจะผ่านเลยมากว่า สี่สิบห้า ปีเหตุการณ์ดังกล่าวยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของพระสกนิกรชาวเจาะบากงและชาวจังหวัดนราธิวาสดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษานายเจษฎาจิตรัตน์นายอำเภอสุไหงโกลกในขณะนั้นปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจึงได้ริเริ่มโครงการย้อนรอยพระราชกรณียกิจครั้งหนึ่งณสะพานบ้านเจาะบากงตำบลปูโยะอำเภอสุไหงโกลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันรื้อฟื้นภาพความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ในอดีตให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งโดยการก่อสร้างสะพานไม้ที่มีลักษณะเดียวกันบนสถานที่เดิมด้วยการรวบรวมเงินจากทุกภาคส่วนที่มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐแต่อย่างใด
ท่านนายอำเภอตอนนั้นคือท่านนายอำเภอ เจษฎาจิตรัตน์นะครับท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลกนะครับท่านก็ ได้มีความริเริ่มว่าอยากจะให้เป็นสะพานจำลองขึ้น ชาวบ้านก็ดีอกดีใจนะครับตอนนั้นนะครับ ที่จะมีสะพาน จำลองขึ้นทำให้ลูกหลานได้เห็นสภาพถึง เมื่อก่อนนะครับก็เลย ตกลงว่าไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือมุสลิมหรือ คนจีนอะไรก็แล้วแต่แม้แต่แต่ ต่างประเทศ อย่างเช่นมาเลเซียก็ระดมทุนนะครับระดมทุนตอนนั้นก็ได้มาเจ็ดแสนกว่าบาท วัตถุประสงค์ก็หนึ่งต้องการเกิดความสามัคคีในกลุ่ม มุสลิมไทยพุทธหรือ คนอีกหลายๆหลายๆเชื้อชาติศาสนานะครับ ที่สามารถที่เป็นศูนย์รวมจิตใจแม้กระทั่งตอนนี้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ก็ ถือว่า สะพานนี้เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนของเรา
ซึ่งการสร้างสะพานไม้เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่และเป็นการพิสูจน์พลังความสมัครสมานสามัคคีของคนในพื้นที่บ้านเจาะบากงให้คนในพื้นที่ได้เห็นและนำไปเป็นแบบอย่างว่าการรู้รักสามัคคีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะสร้างประโยชน์ให้กับหมู่บ้านและชุมชนของตนได้อย่างประเมินค่าไม่ได้ปัจจุบันนี้สะพานไม้บ้านเจาะบากงได้กลายสภาพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์โดยประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอและจังหวัดใกล้เคียงทราบข่าวเมื่อมีโอกาสเดินทางมาพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกก็อดไม่ได้จะต้องเดินทางมาสัมผัสกับสะพานไม้แห่งนี้และบันทึกภาพความทรงจำไว้เป็นที่ระลึก